สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้ 183 กิโล ตอนนี้เวลา 9 โมง 7 นาทีครับ ขี่รถจากอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้มาฮอดจอดถึงครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัดอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ งานไม่รู้ว่างานอะไร แล้วก็บัตรหน้างานจักบาท เดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้องครับ ขี่รถไปนำกันนี่ล่ะ ตรงไปเรื่อยๆ ครับ มันจะมีหม่องเลี้ยวดอก เลี้ยวซ้ายนะฮะ ครับ ประมาณ 3 โลพี่น้องครับ ทางอำเภอเพ็ญ มื้อนี้มีข่าวนะครับ 16 ถึง 19 จะอากาศหนาวเย็นลงผิดปกติ แล้วก็มีอะไรนะ พายุเข้าพี่น้องครับ พายุฝนฟ้าคะนอง พายุฤดูร้อนนะครับ แต่ว่าอุดรไม่มีหรอกเนาะ ส่วนมากจะอยู่โซนอีสานใต้นะครับ อยู่นี่ก็น่าจะหนาวธรรมดาแล้วมั้งเนาะ นะครับ โอ้ย อำเภอเพ็ญ อำเภอเพ็ญนะครับ มื้ออื่นนะครับ ไปที่หนองคาย มื้ออื่นไปเล่นหนองคายครับพี่น้องนะครับ หลังจากหนองคายแล้วก็ หนองคาย 17 18 ก็กลับมาที่อำเภอกุดจับอุดรคือเก่า อ้อมแอ้มแถวนี้ครับ บ่ไกลจากนี้ไปฮอดวันที่ 19 อยู่ภูหลวง อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นวันที่ 20 20 ก็จะเป็นงานมินิคอนเสิร์ตที่โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่นนะครับ ผมกับน้องเบียร์ก็ได้ไปนะครับ ได้ไปคู่เลยนะครับ เลี้ยวซ้ายหม่องนี้ละนะครับ โอ้ นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเตง โอเค ครับ เลี้ยวซ้ายเนาะ โอ้ ที่ว่าการอำเภอเพ็ญ ว้าว เล่นในอำเภอพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ พ่อใหญ่กรรชัยฮอดไปเนาะคุณพ่อ มื้อนี้ก็ดีอยู่พี่น้องครับ อยู่ในอำเภอนะครับ แดนเซอร์หลายๆ คนอาจจะได้ซักผ้าซักแพรกัน ผู้ใดอยากซื้อของต่างๆ อิหยังต่างๆ เนาะ จะได้ซื้อพัดลมครับผม ได้ซื้อแท้ละ เนี่ย ร้านพัดลม เดี๋ยวจั่งกลับมาซื้อ เดี๋ยวไปถ่ายหน้างานก่อน
หน้าร้อนตัวน้อยเอาบ่อยู่ ประหยัดเลยไหม บ่ดอก มันเก่าแล้ว แฮงมันหมดแล้ว
เออ แล้วก็ซื้อใหม่ ซื้อตัวใหญ่บ่
ส่ำของแม่แก้ม
ส่ำของแม่แก้ม ส่ำใดเนาะบัดนี้เนาะ ตรงไปเรื่อยๆ นะ ตอนนี้ยังบ่เห็นป้ายหรือหยังสักอย่าง ปักหมุดมาถืกบ่เนาะผู้ข้าเอ้ย ถืกอยู่ตั๊ว ตลาดนัดไหม ว้าว มีปั๊ม ปตท. ด้วยแหละ แม่นหม่องนี้บ่ล่ะ เอ้า อยู่ไสล่ะพ่อใหญ่กรรชัย ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่ามาผิดหม่อง หนูโทรถามพ่อให้หน่อยสิ อะไรเนี่ย ตลาดนัดวันจันทร์ ตลาดนัดวันจันทร์อยู่ไสล่ะบาดทีนี้ เอา ตลาดนัดวันจันทร์เพิ่นว่า เออ วันเสาร์ ตลาดนัดวันเสาร์ แล้วอันนี้มันตลาดนัดอิหยังล่ะ <laughs> เอ๊ะ เราฮอดไสเนาะคุณพ่อข้อย ว้าว มาทางนี้นะครับเตง ตลาดนัดวันเสาร์ อำเภอเพ็ญ เมื่อกี้ไปผิดหม่อง เมื่อกี้ไปผิดหม่องนะฮะ ก็เลยมาตรงนี้นะฮะ หม่องนี้นะฮะ เลี้ยวหม่องกัน อะไรนะ สาธารณสุขนี่นะครับ กับสำนักงานอะไรนะ สรรพสามิต เออ เลี้ยวมาทางพี้ล่ะ มันสิมีเซเว่นอยู่นั่นหรอก แต่ว่าพิมพ์ใน GPS ตลาดนัดวันเสาร์ อำเภอเพ็ญ มันก็ขึ้นมาเลยนะ โอเคนะครับ รางอัดฉีด มีฮอดรางอัดฉีดอยู่ใกล้ๆ พร้อม แจ๋ว วันนี้ก็นะครับ แทบช็อกไม่มีที่จะอยู่เลยนะฮะ ขนลุกพี่น้องครับ ขนลุก โอเค แล้วก็มาฮอดแล้ว เดี๋ยวเราสิไปเจิมร้านล้างรถเลย เอาของลงไปล้างรถนะครับ โอ้ย ไม่มีที่อยู่นะฮะ เราจะอยู่ยังไง วัดอยู่ไสเนาะวัด โอ้ย ร้านนั้นก็ปิด เราจะอยู่อย่างไร ขนลุกพี่น้อง ใส่เนาะ ถ่ายคลิป เอา ถือว่ามาฮอดจอดถึงครับ วันนี้นะครับ ที่ตลาดวันเสาร์ ตลาดนัดวันเสาร์ นี่นะครับ อำเภอเพ็ญ โอ้ สถานที่กว้างขวางครับ หม่องจอดรถจอดลา บ่อึดบ่อยาก แต่ว่าบ่มีหม่องพัก หม่องอยู่ หม่องเซา แค่นั้นแหละนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆ นะครับ แต่ว่าผู้ใดอยู่ไกลนี่ก็สามารถย่างไปเซเว่นหรือสั่งเซเว่นได้ เพราะว่าเซเว่นอยู่นี่ห่างประมาณ 700 เมตร เซเว่นนะครับ ห่างจากตรงนี้ 700 เมตร อันไฟนี่มันใช้ได้บ่เนาะ ไฟนี่เนาะ เอาติ บ่ อันไฟนี่ไหม มันสิเสียบปลั๊กได้บ่
จักแล้ว
มันต้องมาลองเบิ่งดิ บ่ มื้อแลงเพิ่นสิมา อันนี้บ่เนาะ
เขาตัดละมั้ง เขามีตลาดแต่วันเสาร์ ไปปั่นผ้าได้เด่น
พอดีจะเอารถไปล้างนำ
นี่ล้างใกล้ๆ นี่ ฮะ มอง จะไปสนามฟุตบอล
แม่น
แล้วนี่มองล้างรถไปอยู่หั่น
แม่น งามๆ เป็นตาอันนี้อยู่ แต่ว่าสิไปขนของลงนั่นล่ะ คือของหลายแฮงอยู่ในรถ ใช่ล่ะ ไป
มื้อบ่ไกลเด้
แม่น อำเภอเพ็ญ ตลาดนัดวันเสาร์ อยู่อันหนองคายแม่นบ่ อำเภอเมืองบ่
ไก่บกหวานแหม
หมอลำสุดยอดลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทาน แม่ง สุดยอด ผู้ใดเลย
กินข้าวบ่
กินครับ พ่อกินใส่ เอาพ่อคลิปต่อไป ขอบคุณกำลังใจครับ